เห็ดลาบหมู เรามาทำลาบหมูกันจ้า อันนี้หมูรวนมาแล้ว หมูสับ สับรวนมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็น ตับแล้วก็ม้าม เรา เราต้มแล้วก็หั่นซอยแล้วเด้อ เราเทใส่ด้วยกันเลยจ้า จะได้เยอะๆเครื่องใน เสียทีไม่มี ไม่มีหนังนะวันเนี้ย ไม่มีหนัง เสร็จแล้วก็ ตะไคร้ ข่าหอ อันนี้ข่าสับ ข่าซอย ตะไคร้ซอย กระเทียมซอย หัวหอม ใบมะกรูด ใส่ลงไปเลยจ้า คูรีคูรี ผงนัวใส่ลงไป ใส่หลายแซบหลายผงนัว ใส่น้อยแซบน้อย เสร็จแล้วก็เกลือ เกลือ เกลือบ้างน้ำปลาบ้าง คูรีคูรีคุณคุณ น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลา น้ำปลา เสร็จแล้วก็โคเลคนคนใส่กันก่อนนะจ๊ะ ลาบหมู ลาบหมูพี่น้อง เฮ็ดลาบหมูเสร็จแล้วก็จะอัน แบ่งแบบไม่มีพริกไว้ให้กัปตัน แล้วค่อยจะใส่พริกผงตามหลังจ้า ตักแบ่งไว้ให้กัปตันน้อยแล้ว ต้นหอม ใบหอม ผักชีจีน ต้นหอม ผักชีจีน ผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่ง พริกผง ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว ข้าวคั่วซื้อตลาดหรือไม่ได้คั่วเอง ไม่ได้คั่วเอง ซื้อตลาดเอา ลาบหมู ลาบหมูแซ่บๆจ้า คิดว่าจะยากลาบหมูนะ ง่าย ว่าแต่ เครื่องครบ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด โอ้ยเนี่ย ประมาณนี้ค่ะ มากินนำกันด้วยจ้า ใส่น้ำมะนาว วันนี้น้ำมะนาวมันไม่เยอะนะจ้า มีมะนาวน้อยเดียวพี่น้องใส่น้ำมะนาวสำเร็จไปพร้อม ประมาณนี้จ้า ลาบหมู ลาบหมู เสร็จแล้วจ้า ลาบหมู ลาบหมูง่ายๆง่ายๆ แบบเผ็ด แบบเผ็ด อันนี้แบบไม่เผ็ด ลาบสำหรับน้องกัปตัน แล้วก็จะมีผักนะคะ ผักสด ผักสด